ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Sakura Stand Pro Max นะครับผมอ่าถือว่า Pro Max เราเติมให้ไง Pro Max แน่สำหรับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเราก็จะมารีวิวตัวละครอดูบิสนะครับผมอ่ะก็คือวันนี้โลกแตกบอกเลยครับน้องแอดมินมันให้ตัวละครมาเราเราไม่ต้องไปขอรายละเอียดที่ใครอยากดูก็ไปดูอืมนั่นแหละเราดูคลิปนี้อย่ารีนะอืมก่อนจะไปดูนะครับผมผมมีเรื่องจะบอกว่าก็คือมีน้องคนนึงทักมาแบบเอ่อ ทักมาพี่จะเล่นตอนไหนคือผมไม่ได้นัดนะคือแบบเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแล้วก็ค่าต่อสู้กันเล่นแล้วมีน้องคนนึงแบบเอ่ออยากช่วยอะไรแบบนี้พี่ก็บอกเวลาไปเอาไปมาได้เลื่อนนะครับผมคือไม่ว่างนะวันนั้นคือมีงานเยอะ วันนี้วันนี้นะครับผมพี่ก็จะว่าจะอัดคลิปช่วงบ่ายสองแต่ก็มีเรียนแล้วก็มีงานไปต่อแบบเออช่วงมีธุระเออประมาณนั้นแหละคือต้องย้ายเวลาเสียเวลามากพอแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมว่าจะสนุกแค่ไหนนะอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยล่ะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไป กระทืบไลค์นะอืมใครไม่กดไลค์ก็ขอนิ้วขาด <laughs> ไปไปไปดูกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์กับผู้เล่นคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็มาตามชื่อคลิปเลยนะครับก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมชื่อว่าอนุบิสนะครับผมอ่าอนุบิสนั่นแหละอ่าถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะตัวละครที่ผมผมทำการขอแอดมินมาคือไม่ได้ขอแอดมินหรอกก็คือ อ่ามีน้องคนหนึ่งครับผมอ่าหลายๆคนเลยที่บอกให้กำลังใจเซิร์ฟนี้คือแบบเซิร์ฟนี้ดีมากอะไรแบบนี้ครับผมผมขึ้นให้แล้วกัน ฮะก็ขอบคุณมากนะครับผมอ่าถึงพี่จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟนี้นะครับแอดมินเลยบอกว่าแบบ love love เลยผมคือรักเลยอ่ะอืมแอดมินเลยบอกว่าเอาตัวละครนี้ไปรีวิวไหมตัวใหม่เพิ่งเข้าอ่าตอนแรกแบบก็นึกว่าแบบจะมีเราคนเดียวที่มีใช่ไหมคือ มันมีวิธีการเอาตัวละครตัวนี้ผมคืออนุบิสนะฮะคือมาตรงนี้นะครับผมอ่าตามผมมาเลยนะครับน้องๆไม่มีอ่าเนี่ยครับนี่เห็นไหมคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเราเดินไปคุยกับคนนี้นะฮะอ่าคนใส่ชุดสูทนี้ครับผมอ่า นี่โหผมทะลุหมวกเลยอ่ะแน่ เหมือนที่เราเสียตังค์หนึ่งพันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่แอดมินบอกว่าให้ทำ quest ตรงนี้นะฮะอ่าแล้วกดแล้วกดตัวนี้ไปนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ผมทำการอ่าได้ตัวละครนี้นะฮะอันนั้นว่าพี่เราจะเช็คเงินยังไงที่มีตังค์นะผมมีเงินเท่าไหร่คือกดไม่หน้าเมนูขึ้นมานี่มุมขวาล่างนะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหมคือตอนนี้เงินพี่ติดลบพันเก้านะคือไม่รู้มันการติดลบได้ยังไงเพราะว่าพี่น่าจะไปซื้อของใน shop อ่ะเออเดี๋ยวนี้มันก็ซื้อได้บางครั้งเราซื้อไม่ได้นะเอาเป็นว่าจะเป็น bug นะครับผมอ่ะเลยมีเงินติดลบเลยนะตอนแรกมีเงินติดลบประมาณสองพันสองนะครับผมก็คือพี่เดาว่าในการ login แต่ละครั้งนะครับผมหรือแต่ละวันเนี่ยมันจะแจกเงินหนึ่งร้อยนะฮะอ่ะอันนี้การคาดเดานะครับผมแปลว่าเราต้อง login วันสิบวันถึงจะได้ตัวละครตัวนี้อ่าเอามานั่นเองก็ก็จะมารีวิวตัวละครเลยว่าจะมี skill อะไรเป็นบ้างนะฮะอืมเสียเวลามากพอละไปกดตัว Q มันเป็นการชักดาบออกมานะผม
スタンドでなくその
โคตรเท่บอกเลยอ่ะ
俺と戦うというのか。
ดู ไอ้โคตรเฟี้ยว อ่ามาดูรีวิวดาบของเขาบ้างนะนี่ดาบของ อนูบิส นะครับผมอ่ะ เรามาดู skill แรกผม skill ตัว E นะครับผมอ่ะมาดูกัน เฮ้ย อ๋อเหมือนเป็นการฟันหลายๆทีนะครับผมโอ้โหใจเย็นใจเย็นนะมันชื่อตัวอะไรวะสลาเมนเดอร์วะเออตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เลยไหมครับอ่ะเออตัวนี้เป็นตัว R นะครับเดี๋ยวต่อยด้านหลังมันต่อยเรานี่ตัว R นี่เป็นการฟันนะครับผม damage ที่สิบหกนะครับ เออลืมลืมไปดูท่าคลิกซ้ายกันก่อนนี่ถ้าฟันธรรมดาของเขาประมาณจะเท่แค่ไหนไปดูกันนะผมนี่เอามานี้ฮะท่าคลิกซ้ายของเขานะครับอ่าถึงไหนแล้วอ่ะอ่าเป็น skill ที่สามมั้งเป็นตัว T นะครับผมอ่ะดู skill ตัว T กัน เอ้ยโอ้โหโคตรเท่ skill นะผมชอบมาก skill มันเหมือนแบบอ่าในดาบอะไรนะปานปานอะไรนะ ปานอัศนีปะจำไม่ได้คนท่าที่หนึ่งอะไรแค่เนี้ยโอ้โหโคตรเท่ดูดิโคตรขายอ่ะ What the fuck? อืมเวลาใกล้ๆเดี๋ยวมึงตายนะมึงตายนะอืมเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วอ่ะเดี๋ยว นี่โคตรเท่อะไม่อะ โคตรเหมือนอะหรือมันก๊อปมาไม่แน่ใจนะเพราะมันต้องก๊อปมาแน่ๆเลยเออแอดมินเซิร์ฟเนี่ยเชื่อปะเออบอกว่าที่มันยังไม่ค่อยเหมือนเออรอรอดูต่อไปมันจะเหมือนมันจะเหมือนขึ้นนะผมฮะรอดูรอดูต่อไปผม skill ตัว Y นะครับมาดูกันเป็นการปาดาบนะแล้วก็ไปฟันข้างหลังศัตรูผมฟันฟันประมาณสองครั้งนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะเพราะว่าใช้ระยะไกลได้นะครับอ่า ชื่อว่า Light Speed Attack นะครับผมต่อไปเป็น skill ตัว F ผมคือเป็นการป้องกันนั่นเองนะนี่มาดูกันเอป้องกันของเขาก็จะประมาณนี้อืมต่อไปเป็นตัว G นะครับมาดูกัน skill จะเท่แค่ไหนน่าจะระยะใกล้ปะ ไอ้เป็นการแทงนะฮะอืมระยะการกลางๆนะครับผมต่อไปเป็นตัว H นะตัว H นี่เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับผมอ่ามาดูกัน เฮ้ยโหมด นี่เป็นไงเราจะมีออร่าขึ้นนะผมโหมดนี้ทำอะไรได้นะครับพี่ไอซ์ก็คือโหมดนี้ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมอ่าแอดมินบอกว่าอย่างนี้นะเพิ่ม speed หรือเปล่าน่าจะไม่เพิ่มเลย นี่ดูกัน นะ นะ นี่ combo หนึ่งนะ อ่าเราจะจำไว้ว่าถ้าคลิกซ้ายนะผมอ่า damage ที่สิบสองนะจำไว้นะเดี๋ยวรออันนี้หมดนะผมเรามาลองคลิกซ้ายแล้ว damage จะเท่าไหร่นะ อ่าถ้ามันเปลี่ยนตัว T เป็นเหมือนไอ้เหมือนแบบอะไรนะอ่าไอ้ปานอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้นะอ่านะครับผมมันจะเหมือนอะไรมาดูการกดตัว T นะผม ตี เป็นไง เหมือนปะโคตรเหมือนเนี่ยว่าต้องก๊อปมาชัวร์แล้วตัวละครเนี้ยแอดมินมันเป็นคนให้มาเออแบบพี่ไม่ไปขอมันให้มาคือแบบ อ๋อวันนี้น่าจะไปฟันฝนตก <laughs> เออต้องมีวันอะไรสักอย่างคือมันทักมาอยากให้ตัวละครอ่ะใช่ปะเออปกติเราต้องไปขอไงเราจะโดนด่าด้วยแต่วันเนี้ยมันให้แบบง่ายๆอ่ะอืมแบบยังไงน้องๆเพราะน้องๆอะน้องๆแบบชมเซิร์ฟนี้ดีมันเลยแบบมีกำลังใจจะให้พี่ไงอืมต้องชมเยอะๆอ่ะอืมทักไปบอกมันเลยนะครับผมเออในแบบช่องมันนะชื่อว่า It Frame นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นให้อีกรอบอ่ะโปรโมทให้มันไวละ <laughs> นั่นแหละเขาไม่แบบให้พี่เกมให้ตัวละครพี่เกมเมอร์วอลหน่อยครับอะไรเงี้ยให้ตัวละครพี่ไอซ์หน่อยอืมอย่างเงี้ยอืมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะเออนะครับนั่นแหละอ่ามาดูท่าคลิกซ้ายกันนี่ไปอันนี้ damage แปดนะเพิ่มมาสี่หน่วยนะผม damage นะใครจำได้อืมนั่นแหละอ่าแล้วก็เป็นตัว C นะผม skill C เป็นการ dash อืมนั่นแหละอ่า dash ประมาณนี้เป็นการกลิ้งหลบนะก็มีประมาณนี้ตัวละครนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะถ้าข้อมูลอะไรตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะก็คอมเมนต์ใต้ล่างแก้ไขให้พี่หน่อยแล้วกันนะถ้าข้อมูลมันตกหล่นนะครับอืมแล้วก็เซิร์ฟนี้เป็นอัลฟาอยู่นะฮะพี่ว่าจะรีวิวตัวละครทั้งหมดในเซิร์ฟนี้ตอนที่มีน่าจะมีประมาณสี่หรือห้าตัวนี่แหละอ่ะพี่เก็บไว้อยู่ประมาณสองตัวใช่ไหมอืมมีไอชาโดว์สักอย่างนะผมกับฮาร์มอนปะนั่นแหละอืมเดี๋ยวคิดต่อไปน่าจะเป็นฮาร์มอนไม่ก็ชาโดน่าจะชาโดก่อนนะเพราะชื่อมันเท่ดีอ่านั่นแหละเออ spoil มากพอละต่อไปผมเราก็จะไปไล่ฆ่าคนนะฮะอืมบอกว่าเซิร์ฟนี้แบบไล่ฆ่าคนยากมากเพราะว่าเลือดเราผมเดาว่าน่าจะมีประมาณสามร้อยนะคือ damage ดูดิมันตีเบานะเออมันเบานะเออมันเบาอยู่นะคือเห็นไหมแค่ตีหนึ่งไม่ใช่แบบตีหนึ่งที damage แบบเออสิบคูณสองมันเหมือนมันบวกที่เราแปดอะเออมันอธิบายไม่ถูกออกมานะคือมันกว่าจะฆ่ากันตายมันฆ่ายากมากนะฮะอืมถ้าใครเล่นเซิร์ฟนี้นะเออคือแบบถ้าพี่โดนลุมสองสามตัวพี่น่าไม่ไหวอะแค่ตัวเดียวก็จะตายแล้วอะเออเพราะแบบมันไม่มีตัวไหนเก่งกว่ากันหรือโกงกว่ากันเพราะมันสมดุลกันนะฮะตัวละครนี้มันแค่จะมีโกงกว่าอย่างเช่นแบบ skill cooldown เร็วกว่าตัวนี้มีเน้น damage แต่ cooldown นานอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะต่างกันประมาณนี้นะเราก็เลือกใช้เอาแต่ส่วนมากก็จะสมดุลกัน balance กันนะครับผมอืมโดนลุมไม่น่าไหวหนึ่งหนึ่งน่าจะไหวนะฮะโอเคไปพูดมากละไปเราก็จะไปไล่ฆ่าคนกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปนะผมลืมลืมลืมคือลืมตอบคำถามน้องๆนะไม่ได้แบบช่องเราต้องมีตอบคำถามน้องๆไงเพื่อนน้องๆแบบมีกำลังใจในการคอมเมนต์คำถามแรกผมจากน้องแซนนะครับผมอ่ะถามว่ายังมีแซนใช่ไหมสำหรับเซิร์ฟนี้นะก็พี่อยากบอกเลยว่าไม่รู้ <laughs> เออแต่พี่คิดว่ามีแน่นอนนะเพราะว่าอ่าซากุระเซิร์ฟเก่านะมันยังมีผมว่าพี่ว่ามันน่าจะเอามารีเมคทำใหม่น่าจะเอาเข้ามาแต่ไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนต้องรอดูในอนาคตพี่ว่าน่าจะมีนะครับอ่าก็เราก็จะไปไล่ฆ่าคนกันเลยนะผมก็มีคำถามเดียวนะเออคนอื่นก็มีคนตอบให้แล้วไงเออขอบแล้วก็อยากบอกว่าขอบคุณน้องน้องๆคนอื่นที่ช่วยตอบแทนพี่นะก็ขอบคุณมากนะครับผมอ่าก็ไม่รู้จะขอบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ขอบคุณจากใจครับผมอ่าถือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยนะที่ตอบแทนพี่อืมนั่นแหละไปไปไล่ฆ่าคนกันอ่าตอนนี้เราก็จะมาไล่ฆ่าคนกันเลยนะผมอ่าคอนเซปต์เดิมของเรานะฮะมาโอ้เฮ้ย last shot ฟ้าบอย่าพึ่งโอ้โหร้านไม่ทันตอนนี้มันชักดาบนานน่ะเออโคตรนานเลยไม่รู้จะเอ็กไปไหน มามาเจอละ Slayer Slayer หรอ อะไรอุ้ยมันหลบได้อุ้ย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 โดนชิบหายละโอ้โห ขอโทษครับผมขอโทษครับโอ้ย มาดิอุ้ย โอ้โหท่ามนานอ่ะ ใจเย็นไอ้หนูแทงโอ้ย เอาเรื่องวะ เราต้องเอาจริงละ เปิดโหมด มาดิ โอ้เอาจริงละ โอ้ย สวนไม่ทันน่ะอืม ว่าจะใช้ท่าซะหน่อยโอ้ยเย็นโอ้ย กระบวนท่าที่หนึ่ง ปั๊บไม่โดน ไอ้เอ้ย ฮึบไม่โดน โอ้ย เฮ้ยอะไรเรียกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ทำได้ไปเขาไม่ได้เลย ได้แล้วเออ มาดิโอ้โหโดน ว้ายสกุระ เอฟ เอฟ ช่วยด้วย นี่แผนเดิม หลบหลัง ว้ายยิงอะไรของเจ้าไอ้หนู โดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว ครับ ฟัน ก็วนท่าที่หนึ่งโอ้โหไม่โดนดิ เออโดนอยู่โอ้ยเกลียดท่าไฟกันจังเลย โอ้ยจะตาย จะตายลูกพ่อ ลูกมัน เอออย่าเพิ่งมุบ ชิบหายละ ไป เออลุมลุมลุม ไปไหนไปไหน เหลือเท่ากันแหละไอ้หนูโอ๊ย พุ่ม วีไม่ได้โดนเอ้ยลุมมันลูกเออสวยน้อง ไรอัน อันนี้เออสวยเออเรียบร้อย ลุมมันลุมมัน เออลุมเออเออเฮ้ยหลบได้หลบได้ป่ะเออสวยสวย ลุมมันลูก ไอ้ไม่โดนวะ เออไม่โดน เปิดหมอจริง ว้ายกูกำลังเค้กอยู่แป๊บนึงชิบหายแล้วชิบหายแล้วกึบ โอ้ รอดเออสวยสวยพี่ใช้โอ้ยอันนี้อันตรายมาก ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งเปิดเพลงสิ นี่ไปไหน <laughs> ด่าไปครับเออ
ด่าพี่ครับ เออ ด่าพี่ครับ เออ
ฮึบอุ้ยมันหล่นหลบ อุ้ย เฉียดนิดเดียว นิดเดียวเท่ๆไอ้เอ้ย ฮึบไม่โดน เอ้ย เดี๋ยวตีเอง เออเรียบร้อย แตกเอาเลือดเรา ตายไปดิ โอ้โห เออ เอาไปผิดตัวโทษทีดู <laughs> มันตีกันตายยากวะ เออแทงโอ้แทงไม่โดน โอ้โห โอ้ย อือ อือแตก yes sir ไป อันนี้คือเป็นน้อง เอฟ ซี นะครับผมที่บอกว่าอ่าอาจะช่วยพี่ล่าได้ไหมก็มาได้นะเออก็พี่ก็อาจจะล่าทุกคนอยู่แล้วมีคนช่วยก็ดีครับผมโอ้โอ้เดี๋ยวมาช่วยมาช่วยล่าหรือช่วยซ้ำเติมไหมเนี่ยโอ้ โอ้โหไม่นะโอ้โหเอาจะเอา Slayer มึงจะเอานี่วายวาย เกือบ เปิดหมดเอาจริงปัง ปั๊บตีโดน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 เจ็บหนักเจ็บหนักโอ้ย โอ้ยโอ้ยกิ้งหลบ อือโอ้ยตีกันอีก โอ้ยเข้ามาวะ แทงอุ้ยแทงไม่โดน โอ้ย โอ้ยมันตีกันเองกันแล้ว โอ้ย ชิปหายแล้วติดสโล เฮ้ยอย่าล้มดิเฮ้ยเออสวยบล็อกสวยโอ้เกือบสิ้นเลย แม่ แม่ อันนี้ก็คุยกันมันเหลือเกินเฮ้ยคุยกันมันเหลือเกินแทรกหน่อยไม่ต้องงงเดี๋ยวก็ได้หลับไปลงตีแล้ว เกือบตายแล้ว เอาเหรอเอาเหรอไปขอโทษครับขอโทษครับว้ายว้ายขอโทษครับ ว้าย จะเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเก็บมีด้วยน้อง น้องตายแล้วน้องคือไหนวะ ว้าย เอา ไว้ลืมมันโยนปลาดาบได้ เออยืนนิ่งเกินเกือบ อันนี้ก็ปลาได้โอ้ปลาไม่ได้ อือ เอ้ย หายแล้วไปแล้วจ้า รูปดาที่หนึ่งโอ้โหไม่โดนไม่ได้อันตรายอยู่ โอ้โอ้เฮือ อืม เอ้ย คือแบบตัวละครใหม่เต็มเซิร์ฟเลยครับ เออ
スタンドでなくその権力と戦うのか。
ตัวละครใหม่เต็มเซิร์ฟเลยอ่ะ อืม เหนื่อยมาก ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วโอ้ช่วยไม่ทันเออ ปั๊บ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 ไม่โดน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยบล็อกเลยเฮ้ยมันตีทะลุได้ไงโอ้ยลืมไปมีว่าตัวละครนี้มีความสามารถพิเศษคือตีทะลุการบล็อกหรือตีทะลุนั่นเองเออลืมพูดขออภัยด้วย เอาจริงบทที่หนึ่งปั๊บผมไม่โดน อุ้ยเฉียดกัน อือไม่โดนโอ้ยมันโดนกูมันแบนจังวะ เฮ้ย แม่นเกินลูกพี่ เออเรียบร้อย เรียบร้อย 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 คอมโบที่แล้ว เออ เออไม่โดนได้ อ่าเป็นไงล่ะโดนลุมโดนลุมเซิงโดนลุมเซิงเออสวย นั่นแหละไอ้มันหลบไปไหนวะ ไอ้โอ้ไม่โดน โอ้ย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  เออโอ้ไม่โดน อุ้ย โอ้ยเจ็บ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 สวยสวยสวย บอกก่อนบอกก่อนบอกไม่ได้วะรีบตีลูกก่อนเหมือนเดิมเออเขาท่าไมโครเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยสองสองเหรอสองสองเหรอโอ้ยอะไรเออ ปั๊บฟัน โอ้ยโอ้ยเราทีมเดียวกันเออสวย เอามาตาดากันโอ้ยโอ้ย หาศัตรูเยอะกัน ฮึบ ช่วยแล้วมาช่วยแล้วฮึบ โอ้ย เอ้ยหนัวมาก โอ้โหตรงนี้มีลิขสิทธิ์เดี๋ยวลิขสิทธิ์ไปก่อนไปก่อน อืม อืม ปาสนีปาหมดอะไรหนึ่งเรียบร้อยโดนโคตรเท่ไทยเขาชอบเขาชอบเลยจะตายแล้วอ่ะ ตายเหรออะไรเหรอไปไหน ไอ้ไอ้ หลบได้ เว้ย โอ้โอ้ยตีเดียวกัน โอ้ยทำไมกูโดนสองทางแล้วเนี่ย ตาย อืม ลักช็อตปั๊บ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 ถูกตัวเออถูกอยู่ ปั๊บนี่นี่โดนสอง โอ้ย แทงไม่โดนอีก ชิบหายละ โอ้ โอ้ยถอยก่อนแม่นี่อันตรายจริง ฮึบไม่โดนหลบอยู่หลังนี่หลบอยู่หลังแล้วพี่ไม่ไม่ หลบหลังแล้วพี่ นี่นี่โดนนี่พี่ก็บอกเออโดน ปั๊บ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 โดนอีก โดนดับเบิลสิบแปดฮิตแล้วคอมโบสิบแปดสิบเก้าฮิตสิบยี่สิบปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยกิ้งหลบได้โดนคอมโบยี่สิบเอ็ด ปาดาบไม่หลดปุ๊บปุ๊บหลบ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีมันมันคอมโบขึ้น เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โห เก่งนักโอ้เก่งนักโอ้ อุ้ยปุ๊บ โอ้ บุกแล้วเข้ามาได้ปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อือ อืออึบ อึบอึบ อึบ โอ้ย อือหมาไม่โดนอีกโอ้ย ชิบหายละ อือโดน เออเข้ามาใกล้กว่านี้อ่ะเพื่อปล่อยหลบได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฉียดอีกแล้ว เฮ้ย ฮึบโอ้ยไม่โดน โอ้ยอือ ฮึบ อ้าว โอ้ยครั้งหนึ่ง โอ้ย เข้ามาใกล้มาเนี่ย โอ้ยโดนสิไหมช่วยหน่อยอย่าหยุดเลยเดียวโอ้ยกูตาย โอ้ยไม่โดนอีกแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ ชิบ โอ้ยตัวอีก อือ อือโอ้ยไม่โดน ว้าวว้าวว้าว ว้าย ฮึบ โอ้ยกิ้งหลบไปแล้วเฮ้ย ไอ้อย่าพึ่งใจเย็น อือโอ้โอ้ยโอ้ยหลบก่อน ชิบหายได้ละ ฮึบอุ้ย ไปไหนวะ โดนโอ้โหมันเฉียดได้ไงโอ้ยเกือบกิ้งเข้าไปเลยนะ อือนี่ค่อยๆตอด ค่อยๆตอด ชิบหาย เออ บทที่หนึ่งปั๊บโอ้โหไม่โดน เพิ่งดูดาบพิฆาตอสูรมาเออตอนที่สิบนะเออแบบท่าโคตรเท่อะ เออ โคตรมัน ไว้ อืออืออือ สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละอือนั่นแหละโคตรมันจำได้โอ้โหเกือบเกือบรถต่อย อันนี้จะต่อยอ่ะ ไป ฮึบนี่โดน ตายไปดิ แทงไว้ก่อนกิ้งหลบ โอ้ย อันตรายมาก เปิดหมดเอาจริง ไปช่วยรุ่นน้องพี่มาช่วยแล้วฮึบ ว้าย กูจะตายเพราะลูกต่อยไม่ได้ เฮ้ยจะตายแล้วโอ้ยเออ ยังยัง โอ้โหจะปิดคลิปนะใจเย็นอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอ้ผมด้วยนะครับเพื่อใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบางอาจ โอ้โหมันมันเอาอะไรฟาดไปเนี่ยงงเลยอ่ะ โอ้ยไม่คิดมันเออ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยผมใครอยากดูรีวิวตัวต่อไปรีวิวตัวไหนก็กดไลค์เยอะๆผมอ่าใครใครอยากให้ผมรีวิวตัวต่อไปก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับอืมดีละ ฮะพี่ช่วยเป็นยังไงบ้างโอ้ดีมากฆ่าพี่ได้ด้วยนะช่วยเนี่ยอืม อืม <laughs> ฆ่าพี่ได้ด้วยโอเค bye bye สวัสดีครับ